สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Please นะครับผมแหมวันนี้ก็เพิ่งได้พัสดุส่งมาจากอเมริกานะครับผมก็คือจริงๆแล้วก็คือโล่นั่นเองนะครับเป็นโล่สีเงินของผมนะครับที่ได้จากการทำช่องถึง หนึ่งแสน sub นะครับผมเดี๋ยวเรามาทำคลิปเปิดกล่องกันดีกว่า หรือว่า unboxing นะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงมันจะสวยแค่ไหนนะผมก็ตื่นเต้นนะจริงๆแล้วนี่เป็นโล่เงินอันแรกของผมนะไม่เคยได้มาก่อน เห็นแต่เพื่อนเนี่ยเขาได้กัน วันนี้เราได้แล้วเดี๋ยวยังไงมาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ไม่มีตัดครับไปสดๆเลย แป๊บหนึ่งฮะ นี่ฮะ นี่ มาแบบกล่องดำๆนะฮะ ก็แปะๆอันนี้เซ็นเซอร์นิดนึงเป็นที่อยู่ผมนะฮะ ส่งมาที่คอนโดนะครับผมเดี๋ยวยังไงมาแกะให้ดูแล้วกันนะฮะว่าข้างในจะเป็นยังไง อ่า ปั๊บเฮ้ยได้แล้ว โยนกรรไกรไว้ก่อน มาแล้ว เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกัน อ้าวสวยงามมากเลย ยังไม่ใช่ฮะ ยังไม่เห็นนะ มันอยู่ใต้นี้ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกัน ฟ้าบ นี่เขามีนี่ให้ด้วย เห็นไหม เออ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โห เขียนภาษาอังกฤษด้วย จะอ่านออกไหม Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. คนนี้ชื่อ Rick เป็นคนเขียนมาให้นะจาก Society Awards อ่า นี่ฮะ เออ อ่านก็มั่วๆไปนะฮะ มองเห็นมองไม่รู้นะฮะ ครับผม แล้วก็มีนี่ ยูทูบเบอร์ทรายมาให้ เดี๋ยวอ่านแป๊บ Do you remember your first subscriber? ใครจะไปจำได้นะครับผม แล้วก็ your hundred subscribe ที่ หนึ่งร้อย กับ or your a thousand นะครับ subscriber หรือว่าคนที่ตามที่ หนึ่งพัน Chances are you do and we know that you will definitely remember your หนึ่งแสน sub เออ ผมก็ไม่รู้หรอกใครมากด หนึ่งแสน sub ให้นะฮะ คนที่ หนึ่งแสนก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมเขาก็เออมีใบมาให้ congratulation อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีลายเซ็นจากเอ่อ Neil I don't know how to pronounce his name, but um it's a YouTube C E O นะครับ นี่อยู่ข้างล่างนี่ ไม่รู้เห็นเปล่า คราวนี้เรามาดูนะครับผมข้างในกันดีกว่า อุ้ย ทำไมมันมีโฟมหลุดลงมาตรงนี้ โอเคครับผมนี่ฮะ กล่องก็ อ่ะเดี๋ยวดูมาดูข้างในกล่องก่อน มันก็มีกันชื้นมาแล้วก็มี um, recognize your team อ่าอันนี้ก็เป็นใบจาก YouTube Award นะครับผม ขอบคุณมาก มาดูกันดีกว่า กล่องก็ไม่มีอะไรแล้ว โยนทิ้งไป นี่ มาแล้วว่ะเพื่อนๆโหยสุดยอดแวววาวแวววาว เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันหน่อย Holy shit ข้างหลังเขาก็จะมีอันนี้ให้แขวนได้นะ ถ้าเกิดว่าบ้านใครมีผนังแล้วอยากแขวนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ข้างหน้าดูไปไง โอ้โห ส่องไฟหน่อยฟึบวิบวิบวับวับโอ้โห เพลงผมวิบวิบวับวับคิดถึงเพลงยังกูขึ้นมาเลยนะฮะ Presented to English Please fourteen Feb ก็คือชื่อผมเอง ก่อนที่เราจะได้โล่มานะครับ เขาก็จะให้แบบว่าเขียนชื่อ Channel อีกทีนึงนะ ว่าเราอยากจะให้มันสกรีนเป็นเป็นชื่อ Channel แบบไหนเผื่อเราอยากเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ทำได้ผมก็เอาชื่อช่องตามช่องที่คุณดูกันอยู่เลยนะฮะ ผม English Please สิบสี่ Feb ก็คือ สิบสี่ February สิบสี่ กุมภาพันธ์วันเกิดผมเอง for passing one hundred thousand subscribers ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากนะครับผม เดี๋ยวต้องหากรอบใส่ให้ซะหน่อย หรือไม่ก็แขวนอะไรอยู่แถวๆนี้แหละนะครับผมสวยงามก็หวังว่าถ้ายังทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมคิดว่าอยากจะให้ถึง หนึ่ง ล้าน sub เหมือนกัน เพราะว่า Facebook ได้ หนึ่ง ล้าน sub ไปแล้ว หนึ่ง ล้าน followers ไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ถ้ามี YouTube ได้ หนึ่ง ล้าน sub นี่จะสุดยอดมาก แต่ว่านั่นยังอีกไกล น่าจะมี ห้าหก ปีนะหลังจากนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จริงๆ ก็มาแกะให้ดูจริงๆ ผมคิดว่าทุกคนอาจจะเคยดูคลิปพวก unbox เอ่อโล่เงินอะไรอย่างนี้นะครับ ที่ที่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาทำคลิปไปแล้ว แต่ว่าเออผมก็อยากจะมาทำคลิปเป็นประวัติศาสตร์ของช่องนะครับภูมิใจมากเลยทำมาหลายปีมากแล้วมันมาถึงจุดนี้ได้ก็ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมนะครับผมที่ทำให้ผมได้สิ่งนี้มา แล้วก็หวังว่าจะอยู่ใน community นี้ต่อไปยัง support ผมยังดูคลิปผมอยู่ตลอดถึงแม้ว่าจะคลิปดีไม่ดีนะฮะก็สัญญาว่าในอนาคตจะพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็เผื่อมีเพื่อนมีทีมงานมาช่วยจะได้ทำแบบหลายคอนเทนต์มากขึ้นให้ทุกคนได้รับชม แล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับผมก็โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันขอบคุณที่สละเวลามาดูสัก ห้า นาที สิบ นาทีนะครับผมที่ผมมา unbox กล่องให้ดูนะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะมีไปสัมภาษณ์วัน สองสาม วันนี้น่าจะมีไปสัมภาษณ์สาวฝรั่งอีกหนึ่งท่านยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นสาวโปแลนด์นะครับเป็น Polish ก็คือเป็นคนโปแลนด์นั่นเองนะครับผมแล้วยังไงฝากติดตามด้วย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยหรือคอมเมนต์ข้างล่างนะครับผมว่าใครเคยได้รางวัลนี้มาบ้างนะครับใครคิดเห็นยังไงเรื่องโลก YouTube อะไรอย่างนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ